ตัวแผนงานตัวโปรแกรมวิจัยชุดโครงการ เราไม่ได้ปล่อยให้อาจารย์ทำกลุ่มทำชุด เดี่ยวๆคนอยู่เป็นชุดๆไม่ได้ฮะ กองบริหารกองวิจัยและส่งเสริมบริการวิชาการเนี่ย จะต้องมีหน่วยนะครับก็เรียกว่าเป็นหน่วยบริหารจัดการแผนงาน นะครับเพื่อรับผิดชอบโปรแกรมที่หนึ่ง สอง สาม สี่หน่วยนี้จะเป็นพัฒนาให้เป็นหน่วยมืออาชีพ เสริมอาจารย์ฐานข้อมูลการวิจัยข้อมูลพื้นที่โน่นนี่นั่น นะครับจะต้องมีจะต้องเตรียม ถ้ามีคณะใหญ่ๆแล้วเกิดชุดอย่างนี้เกิดกลไกการจัดการแบบนี้ในคณะก็ยิ่งจะดีไปกันใหญ่ มหาลัยต้องสนับสนุนส่วนนี้ให้เกิดให้เยอะๆเพราะมันจะเป็นการสร้างเขาเรียกว่าเป็น นิเวศการวิจัยนะระบบนิเวศการวิจัยเนี่ยมันรวมทุกอย่างนะ ไอ้สร้างบรรยากาศเจอกันคุยกันก็ส่วนหนึ่งเรื่องฐานข้อมูลเรื่อง การเสริมศักยภาพการเสริมหนุนทุกสิ่งทุกอย่างทั้งระบบเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเป็นนิเวศการวิจัย มหาลัยโดยโดยฝ่ายวิจัยโดยกอง วิจัยและบริการวิชาการเรียกถูกไหม ก็ต้องเป็นผู้รับผิดชอบให้เกิด ใช่ไหมครับเราสร้างบรรยากาศสร้างทุกสิ่งทุกอย่าง ที่สำคัญฐานข้อมูล อาจารย์เห็นไหมครับว่าเวลานี่เห็นไหมเอาเอาง่ายๆว่า Learning City เนี่ย ภายในวันที่สองเมษายนนักวิจัยจะต้องเสนอในระบบถูกไหมครับแล้ววันที่หกภายในหกเมษายนเนี่ยสถาบันต้นสังกัดคือมมสจะต้องรับรองในระบบ เขาประกาศเมื่อวันที่สี่นี่วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ด แต่ก็ยังไม่สายนะก็ยังพอมีเวลาถ้าเราสู้แต่สำคัญที่สุดอะไรรู้ไหมฮะ สาเหตุหนึ่งที่ นักวิจัยเสนอไปแล้วตกทุกทีเนี่ยเนื่องจากอะไรฮะท่านทราบไหม ข้อมูลในพื้นที่ในประเด็นที่ท่านกำลังจะเสนอเนี่ยท่านไม่มี มีก็เป็นข้อมูลมือสอง ใช่ไหมครับ เราไม่ได้ไปพูดคุยไม่ได้เก็บข้อมูลแบบเร่งด่วนไม่ได้สร้างความร่วมมือจับมือกับเทศบาลกับวัฒนธรรมจังหวัดกับนู่นนั้นเอาไหมจะทำแบบนี้จะเกิดแบบนี้แบบนี้เราไม่ได้เตรียมไปก่อน ถูกไหมครับทุนมาทุกครั้งเนี่ยไม่เกินหนึ่งเดือนถูกไหม มาปุ๊บก็จับทีมปั่นกันหัวฟูถูกไหมฮะตีหนึ่งตีสองแทบไม่นอนถูกไหมครับแต่สุดท้ายเสนอไปตก ใช่ไหมครับเพราะว่าเราขาดความชัดเจนตรงนั้น อันนั้นอันที่หนึ่งนะสำคัญที่สุดเพราะนั้นเนี่ยที่ผมเสนอให้เกิดหน่วยนี้หน่วยนี้จะเป็นความร่วมมือจะมีจะมีเจ้าหน้าที่อาจจะจ้างมาหรืออะไรผมไม่ทราบแล้วแต่งบประมาณมหาลัยมีไหม แล้วก็ต้องดึงอาจารย์เข้ามาด้วยเพื่อเป็นพี่เลี้ยงในการลงพื้นที่แล้วถ้าเราทำเป็นโปรแกรมพัฒนาเมืองสมมติงี้นะโปรแกรมพัฒนาความเจริญเติบโตของเมืองจับไว้ในโปรแกรมหนึ่งเลยไอ้เรื่อง Learning City ก็เป็นหนึ่งภายใต้ความเจริญเติบโตของเมืองสมมติสมมตินะ มันอาจจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็แล้วแต่ ต้องมีทีมลงไปศึกษาศักยภาพ พื้นที่เพื่อเห็นศักยภาพเพื่อเห็นบริบท ทั้งหลายทั้งปวงข้อจำกัดหรือแนวทางการพัฒนาปริมาณความร่วมมือกับเทศบาลกับโน่นนี่นั่นจับมือกันไว้ก่อน อย่างเงี้ยถ้าท่านมีแบบนี้ปุ๊บนะแหล่งทุนให้ทำมาสบายเลย พร้อมหมดเลยนี่คือสิ่งที่ท่านทำไม่ทัน แต่ผมคิดว่าอีกไม่เกินสองอาทิตย์เราทำทันเพราะว่าผมว่าอาจารย์หลายท่านเนี่ยหรือว่ามหาลัยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเทศบาลจังหวัดวัฒนธรรมนู่นนี่นั่นอยู่แล้วนะครับอาจจะง่ายขึ้นแต่ถ้าอนาคตน่ะมีโปรแกรมพวกนี้แล้วมี มีทีมลุกเข้าไปดึงโจทย์ออกมาให้เราเรามาเตรียมเอาไว้เลยกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละ research program เตรียมเตรียมเตรียมไว้รอถูกไหมครับอย่างเงี้ย ขอยังไงโอกาสได้สูงมาก ได้สูงมาก แล้ว ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บในกระทั่งดู Learning City นะฮะ ทำสองสามคณะไม่มีทาง ไม่น้อยกว่าสี่ห้าคณะอย่างน้อยต้องร่วมกันนักวิจัยแต่ละส่วนจะ เราต้องมีผู้นำนะเดี๋ยววันนี้เรา เรา ผมจะมีอะไรให้ท่านช่วยคิดผมคิดมาระดับหนึ่งให้ท่านคิดกันต่อให้ท่านเห็นภาพนะว่าวิธีการพัฒนาข้อเสนอโครงการที่น่าจะโดนใจน่าจะเกาถูกที่คันมันจะเป็นยังไงนะอาจารย์รุ่นใหม่ๆก็จะได้เออ ที่จริงมันก็ไม่ได้ยากนะมันมีหลักของมันอยู่นะฮะมันมีทริคมีกลยุทธ์อะไรของมันอยู่นะครับ อันเนี้ยนะครับถ้าเกิดอย่างนี้มาเยอะๆนะฮะอาจารย์อาจารย์จะเห็นเลยว่าอันนี้แหละนะครับสนับสนุนเสริมมีหน่วยจัดการมีฐานข้อมูลสนับสนุนฐานข้อมูลหมายความว่าฐานข้อมูลเรื่องของพื้นที่ที่มีทีมศึกษาศักยภาพลงไป ปูพรมสแกนเลยเอามาเป็นฐานข้อมูลไว้ ฐานข้อมูลองค์ความรู้นวัตกรรมเทคโนโลยีฐานข้อมูลเรื่องของอะไรมีหลายอย่าง อาจารย์สามารถที่จะ ฐานข้อมูลเหล่านี้หน่วยนี้จะสนับสนุน research program หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมครับอาจารย์ทำงานง่ายขึ้นถูกไหมครับที่ผ่านมาเนี่ย ทุกอย่างอาจารย์ทำเองหมด ไม่มีตัวช่วยเลย สองตัวช่วยสำคัญนะฮะอาจารย์อาจจะเก่งนะแต่ว่าถ้ามีตัวช่วยเก่งๆเป็นไงฮะ ไปได้ เห็นไหมครับเราก็จะเออก็ยังชั่วหน่อยไม่งั้นทำทุกหน้าที่เลยไม่ไหวเหมือนกันถูกไหมฮะอะไรอย่างเงี้ย มีทีมสนับสนุนหาข้อมูลโน่นนี่นั่นเห็นไหมครับทำเป็นทีมนะครับ แหล่งทุนเขาอยากเห็นภาพอย่างนี้แหละว่าศักยภาพเขาดูด้วยนะครับว่ามหาลัยที่เป็นต้นสังกัดของนักวิจัยที่ขอทุนเนี่ย มีศักยภาพเรื่องของการวางระบบการขับเคลื่อนงานวิจัยยังไง มีการจัดวางระบบนิเวศวิจัยยังไงที่จะ ให้ทุนไปแล้วอาจารย์ทำงานสำเร็จอาจารย์ไม่ติดค้างทุน ถูกไหมครับพูดถึงค้างทุนมีใครค้างทุนอีกไหม ใครยังไม่ส่งรายงาน ตอนผมเป็นผอ.สำนักบริหารวิจัยโอ้โห ต้องมีนิรโทษกรรมหลายรอบ หลายคนเกษียณไม่รู้จะตามยังไงอันนั้นไม่เท่าไหร่นะแต่ที่คนเสียชีวิตไปแล้วต้องจุดธูปหาท่านเพราะท่านไปส่งรายงานก็มีต้องใช้วิธีนิรโทษกรรมเห็นไหมอย่างเงี้ยมันจะเกิดแบบนี้เยอะแยะเลยเราไม่อยากให้เห็นภาพอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีหน่วยอย่างเงี้ยมีการจัดการมืออาชีพเข้าไปเสริมอาจารย์เนี่ยเห็นไหมโอ้โหเฮ้ย อาจารย์อยากเห็นภาพแบบนี้ไหมล่ะ ใช่ไหมครับถ้ามีอย่างนี้โอ้โห สบายเลยนะครับลุยได้เลยนอกจากนั้นเนี่ยยังสร้างบรรยากาศการเสริมแล้ว research program เนี่ยกับกลุ่มวิจัยเนี่ยจะเป็นการบ่มเพาะนักวิจัยใช่ไหมนักวิจัยอาจารย์คณะมนุษย์น้องใหม่ เข้ามามาอยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็จะได้เรียนรู้พัฒนาทักษะการวิจัยเพิ่มเพิ่มเพิ่มอีกหน่อยอีกสักสองสามปีก็ขยับมาเป็นหัวหน้าโครงการได้แทนรุ่นพี่ๆเรา แล้วที่สำคัญที่สุดนะครับ นิสิตของอาจารย์นั่นแหละคือนักวิจัย อาจารย์อย่าไปทิ้งเขานะครับอาจารย์ดึงเข้ามาให้เยอะๆเรียนรู้ ทำงานวิจัยกับอาจารย์ ทุนก็ไม่ต้องหาแล้วมันได้จากทุนวิจัย แล้วมันจะสวิงกลับไปปรับหลักสูตรการเรียนการสอนของอาจารย์ เห็นไหมฮะเพราะไม่งั้นเราจะสอนแบบเดิมอะไรแบบเดิม อาจารย์ ทุกวันนี้ นิสิตลดไหมฮะ ลดนะครับมขที่บอกว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ผมบอกว่าถ้ายังกระหยิ่มยิ่งย่องยิ่งย่องอย่างนี้ต่อไปอีกสิบปีอาจจะไม่มีมขผมพูดมานานแล้ว ปรากฏการณ์มันเกิดแล้วครับจำนวนนักศึกษาลดลงลดลง คุยกับท่านรองเมื่อตอนกลางวัน ว่าเรื่อง paper เป็นยังไงมขตรงนี้โอ้โหขึ้นมาเยอะผมบอกว่ามันอาจจะถึงถึงจุดอิ่มตัวแล้วอีกสักหน่อยอาจจะขาลงแล้วไอ้ paper ทั้งหลายเพราะอะไร เพราะ paper ส่วนนั้นมาจากใครครับ มาจากนักศึกษาปโทปเอกโดยเฉพาะเขากำลังศึกษา postdoc อะไรต่ออะไรที่อาจารย์คุมอยู่ผลงานก็ได้เป็นของอาจารย์ของมหาวิทยาลัยใช่ไหมแต่ตอนนี้หาคนเรียน ยากขึ้นยากขึ้น หลายคณะวิศวะเนี่ยพอดี มีเพื่อนของลูกชายไปหาเนี่ยเขาไปคุยกับผมด้วยกัน บอกว่าลุง ผมไปสมัครสาขา วิศวะทางโลจิสติกส์ เฮ้ยมีคนสอบกี่คนน่าจะได้นะมีคนเดียวครับลุง หายไปไหนหมด เห็นไหมครับ อันนี้น่าใจหายนะหายไปไหนเพราะว่า โลกทุกวันในโลกการเรียนรู้เขาไม่ต้องเข้ามาเรียนในระบบแล้วไง ใช่ไหมครับถ้าอาจารย์ยังสอนแบบเดิมตีกรอบแบบเดิมอะไรแบบเดิมไปไม่ได้หรอกครับยากยากมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจะถือโอกาสในการปรับตัวไปด้วยเอานักศึกษาดึงนิสิตเข้ามา เป็นผู้ช่วยวิจัยเขาได้เรียนรู้โครงงานเขาอะไรเขาใช้งบจากส่วนนี้เพิ่มเขาไม่ต้องใช้เงินส่วนตัวแม้แต่บาทเดียวเนี่ยทำยังไงจะให้มันเป็นเรื่องเดียวกันให้มากที่สุดอันนี้แหละครับก็คือทิศทางที่น่าจะไปแล้วก็ตอบโจทย์ของนโยบายบวนด้วยเพราะบวนอยากให้เกิดแบบนี้ทำยังไงจะเห็นไหมเขา ให้อะไรนะหนึ่งมหาลัยหนึ่งตำบลตอนนี้มีมีใครลงพื้นที่แล้วไปรับผิดชอบหลายตำบลไหมฮะ ผมเห็นแล้วผมเกาหัวเลยโครงการนี้ มาปัจจุบันเงินก็ยังไม่ได้ด้วยซ้ำผมว่าตอนนี้ งบประมาณหกสี่เข้าไปสองไตรมาสแล้วนะ ยังไม่ได้ทำงานเราไม่รู้ยังไงนะผมไม่เห็นรายละเอียดเขานะว่าเขาลงไปเนี่ยเขาไปทำอะไรแบบไหนยังไงให้นักศึกษาจ้างนักศึกษาจ้างบัณฑิตจ้างคนในพื้นที่ จริงๆแล้วก็คือมันจะเป็นทีมศึกษาศักยภาพอย่างที่ผมว่าเดียวกันนะแต่ว่าตรงนี้ไม่รู้จะเกิดอะไรขนาดไหน นะครับเอานักศึกษาลงพื้นที่ลงอะไรมันเป็นวูบวาบวูบวาบวูบวาบตลอดนะครับแต่ถ้าเราดึงลูกศิษย์อาจารย์เข้ามานะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาเป็นทีมเป็นผู้ช่วยมันจะฝึกเขา นะครับ ผมคุยกับท่านรองอยู่ว่าเอ๊ะมวสระยะต่อไปประกาศตัวเองซะไปเลย ว่าเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมเพื่อการพัฒนา ท้องถิ่นสังคมจังหวัด ท่านเห็นด้วยไหม เอ้าเห็นด้วยนะเราไม่ต้องไปกังวลเรื่องของจำนวน paper ต่อไปอีกแล้วผมยังคุยกับท่านรองว่านวัตกรรมที่มันขายได้ The end ของงานวิจัยคือใช้ประโยชน์ เรามุ่งทำตรงนี้มากกว่าไหม ถึงแม้ paper จะลดลงก็ช่างเขาเขาจะ คิว เอส World Ranking จะจัดอันดับเป็นพันสองพันอย่าไปสนใจ สนใจว่าได้อะไรสังคมได้อะไรตอบโจทย์อะไรจังหวัดตอบโจทย์อะไรสังคมตอบโจทย์อะไรประเทศ เอาอย่างนี้ดีกว่าไหม ไม่งั้นมหาลัยติดลมมานานมากนะครับ ติดลมกับการที่จะต้อง ท่านลองถามว่ามขเนี่ยให้ให้เงินสนับสนุนว่า paper ที่มี Impact Factor เท่านี้ได้เท่าไหร่ได้จ่ายไปเท่าไหร่ผมบอกว่าสมัยก่อนเยอะมาก บางคนได้หลายแสนต่อปี หน้าที่ แป๊บเดียวตีพิมพ์แป๊บเดียวตีพิมพ์นะระดับสอเขานะ เขาเรียกว่าผ่อนบ้านผ่อนรถตีหมด จากจากการ paper มาก่อนตอนหลังไม่ถึงแล้วนะเริ่มลดมหาลัยขอนแก่นก็เริ่มลดตรงนี้ลงแต่ว่า มันเป็นวัฒนธรรมของของนักวิชาการของเขานะอาจารย์บางคนไม่ต้องให้เขาสักบาทเขาก็ตีพิมพ์เพราะเขาถูกสอนมาอย่างนั้นทำวิจัยเสร็จก็ตีพิมพ์ทำวิจัยก็ตีพิมพ์แต่แพทย์มันเรื่องปกติไม่ต้องไปจูงใจอะไรก็เลยก็มีใช่ไหมครับแต่ต่อไปนี้น่าจะไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะฮะน่าจะต้อง คำนึงถึงเรื่องการ contribute การสร้าง อะไรให้มันเกิดประโยชน์ในพื้นที่ ที่สำคัญงานวิจัยชิ้นเนี้ยที่เรากำลังจะพัฒนาร่วมกันเนี่ย คือการสร้างคนล้วนๆนะผมบอกเลยไม่สร้างเป็นแค่ว่าพื้นที่เรียนรู้ learning space อันนั้นมันเป็นแค่กายภาพแต่จริงๆสร้างคน สร้างความเข้มแข็งของคนสร้างให้เกิด ให้คนมี อะไรอะมีพลังมีขีดความสามารถ สร้างให้เกิดผู้ประกอบการที่จะจัดการเกี่ยวกับเรื่องของพื้นที่เรียนรู้สร้างให้เป็นอาชีพให้ได้สร้างคนล้วนๆเลยครับ เพราะฉะนั้นทางบริหารทางท้องถิ่นอู้เข้ามารวมกันหลาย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 คณะนะครับโอเคนะอันนี้อันนี้ผมเอาให้ดูคร่าวๆผมเป็น อะไรนะเวลาผมจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยผมชอบจะ ผมจะทำแบบนี้ก่อน ผมจะทำแบบนี้ก่อนเลย ผมจะวาดฝันผมก่อนว่ามันควรจะเป็นยังไง มันจะเชื่อมกันแบบนี้ ผมจะเอาอย่างนี้ก่อนเลยนะ อย่างอื่นรายละเอียดผมค่อยว่ากัน ผมจะผมจะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการพัฒนาข้อเสนอโครงการ อันนี้หลักสำคัญอันหนึ่งเหมือนกัน นะครับ อาจารย์ต้องต้องเห็นตีโจทย์เขา กำหนดเป้าของเรา กำหนดผลลัพธ์ โอ เค อาร์ เนี่ยแหละให้มันชัด แล้ว เอาภาพตรงนี้ออกมาให้ได้ ให้มันเห็นให้มันเกิดจริงได้ ให้มันได้เนี่ยรายละเอียดค่อยว่ากันนะครับ ถ้าเราอันนี้ก็เรียกว่าเป็นการคิดการมองในเชิงระบบนะฮะ นักวิจัยมีความสำคัญอย่างเรื่องของ mindset เรื่องของการคิดเป็นระบบนี่คือคุณสมบัติข้อที่หนึ่งของนักวิจัยเลยนะ ถ้าท่านขาดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยท่านจะเห็นแค่ส่วนย่อยๆ ท่านจะไม่เห็นองค์รวมทั้งหมดมันจะเชื่อมกันอย่างท่านจะไม่เห็น นะครับ ถามว่าผิดไหมไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าถ้าจะทำวิจัยที่มันเกิดประโยชน์ตอบโจทย์ได้จริงเนี่ย พยายามคิดให้เป็นระบบให้มากขึ้น เพราะการคิดเป็นระบบมันจะไปลำดับขั้นตอนในการที่จะทำให้ท่านพัฒนาข้อเสนอโครงการให้มันเป็นเหตุเป็นผลเชื่อมโยงกันตลอด ดูย้อนกลับยังไง ต้นทางยังไงปลายทางยังไงดูจากปลายทางย้อนกลับต้นทางมันก็เป็นระบบเชื่อมกันทั้งหมด อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ โอเคนะ ทีนี้ ไปที่ อ๋อโอเค อ๋อ โอเค อ่ะ โอเค โอเค อ่ะย้อนกลับมาตรงนี้ครับ อันนี้ concept สี่ร้อยล้านนะคิดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้น นะ ผมก็เขียนให้มันยุ่งๆไว้ก่อนนะ แต่ไปมาวชซื้อเรา เพราะว่าการจัดการขยะชุมชนเนี่ยถามว่าทำโอ้ทำมาเยอะมีต้นแบบมีอู้ธนาคารขยะนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะ แต่ผมไม่ได้มองแค่นั้น แนวคิดของผมก็คือ ขยะ คือเงิน ขยะคือทอง waste to gold zero waste ใช่ไหมครับ ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้นป๊อปเนี่ยจะแค่ว่าเป็นอาสาจิตอาสามาทำขยะทำธนาคารขยะมีชาปนกิจสงเคราะห์เอาเงินไปประกันไม่พอหรอกครับ มันต้องสร้าง แพลตฟอร์มให้เกิดมีธุรกิจเกี่ยวกับขยะการจัดการขยะในพื้นที่วางระบบวางระบบโลจิสติกดีๆ นี่แหละจะเป็นที่มาของ concept ตรงนี้ นะครับ เสริมเขาสร้างที่ผมบอกว่าสร้างคนล้วนๆเนี่ยก็คือสร้างคนในพื้นที่ให้เขาจัดการตัวเองได้จัดการขยะในพื้นที่ได้ให้เขามีความรู้ว่าขยะออกมาแต่ละประเภทยังไงเอาไปใช้แบบไหนมีตัวอย่างอาจารย์มีเยอะแยะเติมเต็ม train เขาเป็นกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลงสร้างกลุ่มผู้นำการเปลี่ยนแปลง สร้างกลุ่มผู้ประกอบการ ธุรกิจขยะในพื้นที่ให้ได้ มี step ของกระบวนการในการพัฒนาตั้งแต่ pre start up start up spin off อันนี้แหละคือสิ่งที่วชเห็นแล้วเขาซื้อเรา เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยกำลังจะประกาศรอบสุดท้ายเนี่ย ผมเองต้องงานหนักนะครับเพราะว่าจะต้องเป็น มอนิเตอร์กลางของของของเครือข่ายทั่วประเทศเนี่ยคอยกำกับดูแลว่าอย่าหลุดแพลตฟอร์มนี้นะอย่าหลุดแบบนี้นะถ้าหลุดเดี๋ยวปีต่อไปเราจะไม่ได้ทุน ปีแรกแค่ร้อยกว่าล้านปีที่สองนี่เกือบสองร้อยล้านนะปีที่สองที่สามติดปฏิบัติการปีแรกยังแค่ว่าเติมเติมเต็มวิเคราะห์เติมความรู้ออกแบบ ให้เป็นซะก่อน ยังไม่ได้ลงมือทำในเรื่องของเทคโนโลยีแต่เทคโนโลยีจะไปสต็อกไว้ก่อนพอนะครับปีที่ปีที่หนึ่งเสร็จปั๊บเสร็จปั๊บเนี่ยนะ เคลื่อนได้เลยทดสอบทดลองปฏิบัติการ จนจนออกมาเป็น หอชุมชนหจกชุมชนวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเครือข่ายกลุ่มอาชีพอะไรก็แล้วแต่ จะพยายามให้เกิดตรงนี้ อันนี้คือคือ สิ่งที่แหล่งทุนเขามองกรอบแนวคิดท่านจะเห็นว่าทุนทุกอันจะมีใช่ไหมครับกรอบแนวคิดการวิจัยของท่านเป็นยังไงนะครับอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง ให้เห็นระบบความเชื่อมโยงว่าเราจะทำอะไรมันจะเกิดอะไรเห็นไหมครับมันเกิดมันโยงไปต่อตัวผลลัพธ์ผลกระทบตัวเป้าหมาย เขากำหนดไม่เยอะนะครับในโปรแกรมที่เจ็ดลดขยะครัวเรือนลดอะไรแค่นั้นเองแต่ผมตัวชี้วัดผมไม่ผมไม่พอแค่นั้นเราต้องทำล้นมากกว่านี่จะเป็นหลักการหนึ่งของการพัฒนาข้อเสนอโครงการ นะครับผมมีตัวอย่างแบบนี้เยอะนะครับแต่ว่าจะฝากเอาไว้ให้ท่านเพราะว่าเวลาเราอาจจะไม่มากนัก วันนี้อาจารย์ อยู่ได้ถึงกี่โมงครับ ไม่ได้ยินเลย จะพยายามกระชับเวลา อ่ะทีนี้กลับมาที่ตัวนี้นะครับ การพัฒนาเมืองการเรียนรู้เนี่ยเข้าเข้าประเด็นเราแล้วนะ นะครับเขา เป็นแผนงานปีหกสี่นะ แผนงานนี้เริ่มสำคัญ flagship เห็นไหมครับพัฒนาเมืองกลไกเจริญเติบโตโปรแกรมที่สิบห้าการพัฒนาเมืองน่าอยู่การกระจายและจะมี ทุนที่ให้ภายใต้โปรแกรมที่สิบห้า เห็นไหมอย่างที่ผมพยายามยกตัวอย่างว่าถ้ามมสทำเป็นโปรแกรมการพัฒนาการเจริญความเจริญเติบโตของเมืองอย่างเงี้ยปุ๊บเห็นไหมฮะเป็นโปรแกรมใหญ่นะภายใต้คลัสเตอร์อะไรก็ว่ากันไปแล้วจะย่อยๆเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดรองรับเห็นไหมเพราะฉะนั้นทุนพวกนี้บพทเนี่ยถ้าเรารอเขาดีๆนะแม้กระทั่งบพขหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย น่าจะเป็นแหล่งทุนสนับสนุนเราได้มี ทุนวิจัยทุกปีต่อเนื่องด้วยนะครับ ท่านไปเห็นนะประเด็นโจทย์ที่หนึ่งของเขาว่าไงฮะสร้างกลไกความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายต่างๆประกอบด้วยสถาบันการศึกษาอปท ระดับเทศบาลเมืองขึ้นไปนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เป้าหมายของเมืองเนี่ยก็คงเทศบาลเมืองนั่นแหละแต่ว่าคำว่าเมืองของของผมเนี่ยหรือเมืองของแหล่งทุนไม่ได้หมายความว่าเฉพาะในเขตเทศบาลนะครับ มันพื้นที่โดยรอบและความเชื่อมโยง ที่จะดึงเอา ของดีมหาสารคามเข้ามาเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนได้เข้ามาแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้มีความรู้มีความสำนึกภาคภูมิใจในความเป็นมหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วทำยังไงจะสร้างให้มันเป็นเกิดเศรษฐกิจท้องถิ่นเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะอันนั้นคือคือนิยามของเขานะครับ เพื่อสร้างพื้นที่เรียนรู้ระดับ อันที่สองพัฒนาพื้นที่เรียนรู้ learning space รูปแบบต่างๆเช่นเครือข่ายสถาบันการศึกษาของเมืองหอศิลป์วิทยาการเป็นยังไงไม่รู้นะ สารคามมีเปล่าไม่ทราบอันนี้เขาไปยกตัวอย่างนะถนนแห่งการเรียนรู้ learning street นะครับตลาดสินค้าท้องถิ่นเพื่อการเรียนรู้นะครับ พิพิธภัณฑ์มีชีวิตเป็นต้น ด้วยกระบวนการศึกษาท้องถิ่นเห็นไหมกระบวนการศึกษาท้องถิ่นเนี่ยเป็นยังไงมีท่านไหนที่เป็นอาจารย์ทาง ทางสังคมศาสตร์ไหมครับทางพัฒนาการพัฒนาชุมชนหรือทำวิจัยกับสกวท้องถิ่นมีไหมครับในห้องนี้มีไหม มาไหมครับ มีไหมฮะนักวิจัยท้องถิ่นกับสกวเรามีหน่วยอยู่นี่ไหมเนี่ยฮะ หน่วยสกวอยู่นี่ไหมเนี่ยครับอ่ะนั่นแหละฮะ อาจารย์กลุ่มเหล่านี้จะชำนาญเรื่องของการศึกษาท้องถิ่น local study ก็มีกระบวนการวิธีการเทคนิคเครื่องมือในการทำอยู่อันนั้นไม่ต้องกังวลนะครับไม่ได้ยากอะไร นะครับแต่ว่าทีมเห็นไหมทีมจะต้องมีอย่างนี้เข้ามาเพราะมันจะต้องประเมินพื้นที่ประเมินบริบทบริบทเฉพาะอะไรต่างๆเนี่ยจะอาศัยทีมเหล่านี้เข้ามาช่วยนะครับ ด้วยกระบวนการศึกษาท้องถิ่นเพื่อสร้างองค์ความรู้ยึดโยงกับทรัพยากรภูมิปัญญาท้องถิ่นต่อยอดไปสู่ผลิตภัณฑ์บริการไว้พื้นที่เพื่อสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นและคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่อย่างเป็นรูปธรรม ถ้าตีโจทย์บางทีเห็นแค่นี้โอ้ มันรอยมันกว้างเหลือเกินไม่ไหวแล้วนะบางคนถอดใจเลยนะไม่เอาแล้วดูแล้วมันเชิงสังคมสังคม วิทยาศาสตร์ไปเกี่ยวกับกลุ่ม สุดอย่างเดียว ถ้าดูดีๆ เพราะผมรู้อยู่ว่า คนที่เป็นผู้บริหารบพทจะเป็นนักทางสังคม นะครับก็เลยพยายามออกโทนโจทย์ไปทางสังคมสังคมไว้หน่อย นะครับแต่ผมอ่านขาดอยู่ว่าไม่ใช่หรอกไม่ใช่แค่นี้หรอกเพราะฉะนั้นกลยุทธ์อีกอันหนึ่งก็คือ กำหนดผลลัพธ์กับตัวชี้วัดให้มันล้นมากกว่าที่แหล่งทุนต้องการนั่นท่านได้ทุนแน่นอน ถ้าท่านเขาทำแบบนี้ก็ตอบเขาแค่นี้ยาก แล้วมันจะไม่เห็นอะไรมันจะไม่ชัดนะมันจะไม่ชัดเจนอันนี้อันนี้เคลียร์นะท่านดูนะ เราเรามาดูที่หลายท่านคงเข้าไปดูแล้วนะครับเข้าไปดูรายละเอียดของ Learning City ไปแล้วล่ะ เป้าหมายนะฮะยกระดับการเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่เพื่อสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นผ่านพื้นที่การเรียนรู้ด้วยกลไกความร่วมมือระดับเมือง เห็นไหมฮะ keyword มันยกระดับการเรียนรู้ เรายังไม่รู้ว่ามหาสารคามมีแหล่งเรียนรู้พื้นที่เรารู้กิจกรรมการเรียนรู้เป็นยังไงเราเรายังไม่ทราบเลยถูกไหม แต่ภายในอาทิตย์หน้าเราต้องทราบแล้วนะเพราะต้องเป็นข้อมูลมาเขียนโครงการไงเป็นจุดเริ่มต้นไงถ้าไม่มีตรงนี้ก็จะยากอีกแหละนะครับ สร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นเห็นไหมครับเขาพูดกว้างๆไว้แค่นี้ ผ่านการเรียนรู้ด้วยกลไกความร่วมมือ มันจะสร้างไงเศรษฐกิจท้องถิ่นจากพื้นที่การเรียนรู้ อ่ะเราตั้งเอาไว้ก่อนนะให้เข้าใจเขาก่อนอ่านเข้าไปก่อนนะครับทีนี้มาดูนะครับว่า อ่ะเขามีคำ คำอธิบายเขานะบริบทพื้นที่เมืองพัฒนาเมืองสถานการณ์ปัจจุบันแผนการพัฒนาพื้นที่การวิเคราะห์สถานการณ์ pain point ศักยภาพ gain point นะเกี่ยวข้องกับเป้าหมายการพัฒนาเมืองเรียนรู้เช่นกลุ่มเป้าหมายต้องการผลักดันเข้ามาเรียนรู้เกิดผลต่อการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นนำเสนอทุนเดิมว่าไปเห็นไหมครับอันนี้จะได้มาจาก local study เบื้องต้นที่ผมบอกว่าถ้ามีทีมสกวท้องถิ่นอาจารย์ที่ชำนาญเรื่องนี้จะเป็นทีมลงไป ลงไปเอาข้อมูลเร็วๆตรงนี้ขึ้นมานะภายในสัปดาห์เดียวเนี่ยน่าจะได้ นะครับเพื่อเอามาเป็นต้นทุนในการเขียนนะครับจะต้องมีข้อมูลแล้วก็จะต้องมีความร่วมมือนะเขาบอกว่าจะต้องมีแบบอะไรนะแบบยินยอมแบบเห็นชอบของ พื้นที่ใช่ไหมครับที่ร่วมโครงการเนี่ยนะ อันนี้แหละคือผมจึงบอกว่าเป็นข้อจำกัดว่าถ้าเรามีหน่วยย้อนไปที่ผมเสนอกรอบการขับเคลื่อนเชิงระบบของมมสเนี่ยถ้ามีหน่วย หน่วยบริหารจัดการแผนงานลักษณะเนี้ยอันนี้เตรียมสต็อกไว้รอหมดเลยเตรียมไว้รอมาปุ้งทันทีเลยเห็นไหมครับแต่ตอนนี้ถามว่าทันไหมคือวันที่สองเรามีเวลานะเรามีเวลาที่จะจะจะทำตรงนี้ทัน นำเสนอรายละเอียดของรูปธรรมของพื้นที่ที่คาดหวังเมื่อโครงการบรรลุนะ เป้าหมาย เค อาร์ เขาเนี่ย เป้าหมายก็คือผลที่เขาต้องการนั่นแหละผลที่เขาอยากจะให้เกิดได้กลไกศึกษาท้องถิ่นโดยคนท้องถิ่นในบริบทของพื้นที่นะไม่ใช่ว่าเราไปเป็นคนศึกษานะเรากับคนในท้องถิ่นกลไกมันต้องสร้างทีม คอทีมในพื้นที่ เพราะเขาจะได้สร้างคนผมต้องบอกการสร้างคนสำคัญใช่ไหม ได้เนื้อหาข้อมูลท้องถิ่นสามารถเป็นข้อมูลเปิดของเมือง หมดให้เห็นหมดทุกมิติ จะออกมานำเสนอเป็นสื่อเป็นรูปแบบไหนก็ว่าเกิดพื้นที่ต้นแบบของการเรียนรู้นำไปสู่การขับเคลื่อนเมือง เกิดเศรษฐกิจท้องถิ่นเพิ่มรายรับลดรายจ่ายของคนในพื้นที่ เกิดกลไกพัฒนาพื้นที่เมืองแห่งการเรียนรู้ตามองค์ประกอบยูเนสโก เราต้อง เราต้องกลับไปดูยูเนสโกนิยามกำหนดไว้ยังไงอีกที นะครับเห็นไหมฮะเขาบอกมาแค่นี้ ก็บอกมาแค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอ่านมาถึงตรงนี้ปุ๊บเออกลไกเนื้อหาพื้นที่ต้นแบบเศรษฐกิจเรากำหนดยังไงล่ะ ถ้าเราไม่ได้ออกแบบระบบคิดเอาไว้ก่อนไม่ได้ออกแบบตัวเขาเรียกว่า โอ เค อาร์ ของของโครงการอันนี้เป็น โอ เค อาร์ ของทุนใหญ่ ใช่ไหมครับแต่เราต้องมี โอ เค อาร์ ของโครงการเพราะฉะนั้น ท่านมาตรงนี้เลยครับ ผมให้หลักไว้ สี่ห้า ข้อ แล้วเราค่อยๆจะเริ่มลงไปที่ตัว Learning City เลยนะครับเพราะว่าคาดหวังว่าวันนี้น่าจะต้องได้ทีม นะครับเพราะว่าผมถามตั้งแต่ตอนต้นแล้วท่านก็ยังพยักหน้านะสู้ลุย ลุยจริงๆนะลุยช่วยกันจริงๆนะ แหล่งทุนกำหนดกรอบเป้าหมายไว้ยังไงเราดูแล้วเมื่อกี้เราอ่านเราตีไปแล้วเราต้องตีโจทย์ให้แตก เราต้องสืบค้นประมวลข้อมูลในพื้นที่นะครับที่ใช้เป็นประเด็นเป้าประเด็นการเป้าหมายประเด็นการวิจัยพื้นที่เบื้องต้นอย่างเร่งด่วนตามกรอบเขาเราจะต้องหาข้อมูลมาเพราะพวกตัวนี้จะเป็นตัวตั้งต้นในการเอามาเขียนที่ไปที่มาหลักการและเหตุผลเป็นหาข้อมูลครั้งที่หนึ่งนะเห็นไหมก่อนที่จะท่านจะนั่นท่านไม่ใช่ละท่านลงไปครั้งเดียวไปเขียนโครงการเสนอเลยไม่ใช่ นะครับเราต้องประมวลไว้ถ้าอาจารย์ทีมไหนมีข้อมูลอยู่ตรงนี้เออมันก็จะง่ายขึ้นอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไร นะครับ กำหนดเป้าหมาย ผลลัพธ์ตัวชี้วัดโครงการให้สอดคล้องกับกรอบเมื่อสักครู่กรอบเป้าหมายผลลัพธ์ เค อาร์ เขาแต่ ให้มากหรือกว่า อย่างที่ผมบอก ที่แหล่งทุนกำหนด อันนี้แหละจะเป็นจุดที่ที่เรามีโอกาสได้ทุนสูงแต่ต้องชัดเจนนะว่าที่เราทำเราดูจากอะไรวัดจากอะไรมันจะเกิดอะไร ใช่ไหมครับที่หนึ่งนะ อ่ะ ออกแบบให้ท้าทายเพื่อยกระดับการวิจัยคือยังไงฮะก็คือ การกำหนดภาพอย่างที่ผมชอบกำหนดอย่างที่ผมว่ามีอะไรผมจะมองอย่างนั้นก่อนมองเชิงระบบนะกำหนดภาพอนาคตที่ควรจะเกิดขึ้นจากการวิจัยครั้งนี้ แล้วก็เอามาอะไรฮะ โดยมีความท้าทายและเป็นไปได้ด้วยนะไม่ใช่ว่าโอ้โหดูแล้วยิ่งใหญ่อลังการมากแต่ทำได้ไม่ได้ไม่รู้จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้นะครับ ทำน้อยได้มาก นะแนวคิดนะ สร้างคน สร้างนวัตกรรมสร้างงานสร้างรายได้ที่เป็นมิตรกับวิถีท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมอันนี้ผมพยายามเขียนไว้ให้เข้ากับเรื่องของ Learning City นะนะจะเป็นประเด็นอื่นก็ว่ากันไป ที่เป็นไปตามผลลัพธ์เป้าหมายตามข้อ หนึ่งจุดสาม เมื่อสักครู่นะจะทำเป็นกรอบแนวคิดอย่างที่ผมบอกออกแบบกรอบแนวคิดก่อน ในครั้งที่หนึ่งนะครับเพื่อเห็นความเชื่อมโยงระบบการวิจัยกระบวนการวิธีการหลักกลไกการขับเคลื่อนกับตัวผลลัพธ์ตัวชี้วัดเป้าหมายของโครงการที่จะไปบรรลุ ที่มันสอดคล้องเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ของของที่เขาประกาศร่วมกัน นะทำน้อยได้มากสร้างคนสร้างนวัตกรรมสร้างงานสร้างรายได้ที่เป็น เชื่อมสัมพันธ์กับวิถีที่เป็นไปตามวิถี ท้องถิ่นและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมก็ว่ากันไป มันต้องพยายามให้เห็นในในกรอบแนวคิดของงานโครงงานครั้งนี้ให้ได้ ครับ อาจารย์ต้องรีบทีมนะทีมนี้ถ้าเราตั้งทีมได้เนี่ยลงไปสักทีเดียวละเข้าไปประมวลข้อมูลประสานกับเทศบาลวัฒนธรรมหรือพิพิธภัณฑ์ที่มีอยู่นะที่เขารับผิดชอบไป สามสี่ หน่วยงานเราจะทำแบบนี้เรานำเสนอแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้เราจะได้งบแบบนี้นะทำด้วยกันนะมันจะเกิดอะไรขึ้นจะให้ความร่วมมือกันยังไง นะครับภายในเวลารวดเร็วประสานนำเสนอให้เขาเห็นนำเสนอเขาอาจจะอาจารย์ครับผมว่าเรามีแบบนี้นะอาจารย์เติมแบบนี้ได้ไหมผมอยากจะให้เกิดแบบนี้แบบนี้ได้ไหมนำกลับมาปรับตัวกรอบแนวคิดนำกลับมาปรับตัวเป้าหมายผลลัพธ์ที่เรากำหนด นะครับได้เห็นไหมฮะ อันนี้สำคัญนะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องมีอะไรนะ มีแบบ ข้อตกลงหรือคำยินยอมที่จะร่วมโครงการถูกไหมครับแนบด้วยนะไม่ใช่ว่า เราไปลุยเลยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ภายในเร็วๆนี้ถ้าเราวันนี้เราลุยเราตั้งฟอร์มทีมได้เนี่ยต้องแบ่งงานกันทำเลยนะครับ ตรงนี้จะเอามาเขียนเป็นข้อมูลในการเขียนที่มาและความสำคัญหรือหลักการเหตุผลนั่นแหละ เห็นไหมครับเราเรา แบบ